สวัสดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองนะคะ นี่เลยนะคะ รีบจัดเตรียมให้เลยนะคะแหมใกล้มืดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะมีล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์กว้าง แปดจุดห้า นะคะล้อ เอ็น ห้า ราคาเบาๆนะคะ นี่เลยค่ะ รอบนี้มีก้านยก ห้า รูมาด้วยนะคะ แล้วก็ล้อเบเวลค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ มี ที อี สีดำหยอดแดงนะคะ แล้วก็มีหยดน้ำออฟโรดนะคะ หลุดมาหนึ่งชุดนะคะล้อออฟโรดช่วงนี้หายากมากนะคะ มีหยดน้ำออฟโรดมาหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็มี ดี วัน นะคะ เอส เอฟ นะคะล้อเลนโซ่นะคะนี่เลยนะคะ มีใบพัดมีก้านยกนะคะ มีหลายลายเลยค่ะนะคะ มาเริ่มชุดแรกเลยนะคะ ลูกค้าหลายคนรอและถามหาเยอะมากนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กหยดน้ำนะคะ แม็กหยดน้ำยางแม็กซิสนะคะสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ ปียี่สิบนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ชมดอกยางกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะแม็กซิสนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะขอบ สิบหก ออฟโรดนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็น แม็ก ดี วัน เอส เอฟ นะคะล้อเลนโซ่ค่ะ ราคาเบาๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะล้อเลนโซ่ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ กว้างเก้าครึ่งสิบครึ่งใส่กระบะเลยนะคะ ใส่กระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ดี วัน เอส เอฟ นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ Make in Thailand นะคะ เป็นล้อเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะ เงาเงาเลยนะคะ ดี วัน เอส เอส ล้อเลนโซ่ค่ะ ยางหน้ายางเป็นสองหกสองเก้านะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ สเปคเทพด้วยนะคะ ยางนะคะ นี่เลยค่ะ ยางสวยนะคะ ยางปียี่สิบนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ล้อเลนโซ่แท้เลย ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ได้ล้อเลนโซ่แท้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด สีดำยอดแดง นานๆโผล่มาทีหนึ่ง ยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ปียี่สิบเอ็ดค่ะนะคะ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ทั้งสี่เส้นค่ะ แต่ล้อกว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะ นี่ค่ะนะคะดอกยางแน่นๆเลย ดอกหนาๆเลยค่ะ ที อี สามเจ็ด สีดำหยอดแดงนะคะ นานๆเข้าสำหรับใครหานะคะ ชุดนี้หลักพันเลย ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปด พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายชุดเด็ดๆให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะก้านยกนะคะห้ารูค่ะโผล่มาหนึ่งชุดราคาเบาๆเลย แม็ก ที อี สามเจ็ด ก้านยกนะคะห้ารูนะคะ กว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ นี่ค่ะยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ คู่หลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้เพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ก้านยก ห้ารูนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวถ่ายเด็ดๆให้ดูก่อนนะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Mac เอ็น ห้า อาร์ เอส นะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งค่ะ ยาง สองสี่สองเจ็ด นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ สองสี่สองเจ็ด ปี ยี่สิบ ค่ะ ดอกแน่นๆนะคะ แม็กเวลนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ สีเดิมเลย สีเดิมโรงงานเลยนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ยางเซ็ตแบบนี้เลย ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ได้ล้องานเม้งนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวถ่ายราคาเบาๆให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลค่ะ ห้ารู ชุดนี้นะคะ เอาไปเพียง หกพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลเงาๆเลยนะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ชุดนี้ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทไปเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางตีแถมไปนะคะ แม็กเวลล้อเงาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็แม็กเวลชุดนี้ค่ะนะคะ กว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยางตีแถมไปนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แม็กเวลนะคะ ยางดอกแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นๆหนาๆเลยค่ะ ล้อเวลนะคะ ชุดนี้หลักพันเท่านั้นเลย แม็กเวลยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้ อันนี้คือฝนนะคะ นี่คือเม็ดฝนนะคะ พอดีที่นี่มีฝนตกปรอยๆนะคะ แต่ก็จะทำคลิปให้ลูกค้าดูค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ราคาหลักพันเลย ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ หลักพันเลยค่ะ แม็กเวลออฟลึก ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ดอกแน่นๆ ชุดนี้ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ หกรู รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาไล่ให้ดูเลยนะคะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยค่ะ ออฟลึกนะคะ นี่เลย ด้านหลังก็จะออฟลึกๆสวยๆแบบนี้เลย ยางปียี่สิบเอ็ดค่ะนะคะ ยางสองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด คู่หลังสองเจ็ดห้า สี่สิบสิบแปดค่ะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ อาร์ อี สามสิบ ค่ะ รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลย ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวล เอ็น ห้า อันนี้เป็นเม็ดฝนนะคะ ขออนุญาตเช็ดให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าหาว่าล้อเป็นเกลือนะคะ ไม่ได้เป็นนะคะ อันนี้คือเม็ดฝนนะคะ นี่ค่ะนะคะ แม็กเวล เอ็น ห้า ค่ะ ออฟลึก ออฟกะละมังนะคะ ชุดนี้ออฟกะละมังมากค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูออฟนะคะ นี่นะคะ ลึกมากนะคะ การสวยค่ะ เอ็น ห้า นะคะ ล้อ ล้อหนุ่มเม้งนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ยางปียี่สิบนะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ เวลออฟลึกๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แม็กเวลเงาเงาเลยนะคะ ล้อเงากิฟเลยนะคะ เป็นงานหนุ่มเม้งออฟลึกๆแบบนี้เลย ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้คือเป็นเม็ดฝนนะ <laughs> ลูกค้า นี่นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็หกรูชุดนี้เป็นล้อใหม่ค่ะนะคะ อันนี้เช็ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นล้อใหม่นะคะ เป็นแม็กเวลแม็กแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์มีแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ นะคะ ตอนนี้มีแค่หนึ่งชุดเท่านั้น เพราะว่าลูกค้าเอาไปแล้วนะคะ เหลือเวลหกรูแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์แค่หนึ่งชุด ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ แค่ล้อเปล่าก็สุดคุ้มแล้วนะคะ ออฟลึกเป็นแม็กใหม่นะคะ ไม่มีการยิงน็อตเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ แม็กใหม่แกะออกจากกล่องค่ะ มารัดทำโปรให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ได้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ใส่รถกระบะหกรูตัวตัวเตี้ยนะคะ รถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระนะคะ ทรงยีราฟแคระค่ะ อันนี้เช็ดให้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ไม่ใช่ขี้เกลือนะคะ เป็นน้ำนะคะ นี่นะคะ แม็กเวลชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเวลเงาๆเลย อันนี้เป็นมือสองนะคะ ยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปียี่สิบค่ะนะคะ ดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะ เป็นออฟลึกนะคะ เป็นแม็กเวลออฟลึกค่ะ ยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปียี่สิบ ดอกแน่นๆเลย ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะด้านนี้เลยด้านนี้เป็นล้อใหม่นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะไม่ยื่นคือล้อไม่ยื่นออกจากตัวรถนะคะไม่ยื่นออกจากซุ้มล้อนะคะนี่เลยต้องเป็นสเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงเท่านั้นนะคะการันตีเลยค่ะไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนออฟสามสิบห้านะคะไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนค่ะนะคะใส่ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนค่ะสามชุดนี้เลยนะคะมีแม็กชุดนี้ค่ะเป็นแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกออฟสามสิบห้า ยางปียี่สิบสองค่ะสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะดอกยางแน่นๆเลยนะคะหรือว่าใครอยากจะได้ใส่รถตู้นะคะเราก็เปลี่ยนยางให้ได้ค่ะชุดนี้นะคะใครอยากได้สเปคใส่รถตู้นะคะเราเปลี่ยนยางให้ได้เลยถ้าเป็นยางรถตู้กับแม็กชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าเป็นแม็กชุดนี้ยางในรูปนี้เลยสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดแบบนี้เลยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะเป็นสีเทากันนะคะล้อ เอส เอส อาร์ นะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนค่ะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทกับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะมีสองสเปคนะคะชุดนี้นะคะเป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ราคาจัดโปรไปเลยนะคะสเปคไม่ล้นแน่นอนค่ะแล้วก็มี ที ซี ค่ะนี่เลยค่ะลายน้องใหม่นะคะมีคนถามเยอะมากค่ะเอามารอบที่แล้วนะคะเป็นแม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้านะคะนี่เลยสายซิ่งนะคะต้องจัดแล้วนะคะ แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะแม็กใหม่แกะกล่องเลยแค่แม็กเปล่าก็สุดคุ้มแล้วนะคะนี่เลยนะคะยางเป็นยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะนะคะยางเลือกสเปคได้เลยใครอยากได้สเปคไหนนะคะแจ้งมาได้เลยจัดให้ได้หมดนะคะแล้วก็มี สองเจ็ดห้า สี่สี่ สิบแปด สี่เส้นค่ะนะคะนี่เลยทรงยางหุ้มแม็กนะคะทรงยางหุ้มแม็กแบบนี้นะคะก็จัดให้เลยกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะออฟสามสิบแปดนะคะไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนค่ะใส่รถนะคะหรือว่าใครอยากจะแปลงหกรูเป็นห้ารูใส่อะแดปเตอร์ก็หล่อเหมือนกันนะคะไม่ยื่นออกจากตัวรถเหมือนกันค่ะนะคะชุดนี้นะคะสองชุดนี้นะคะราคาเท่ากันเลย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะได้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะยางเปอร์เซ็นต์คัดปีค่ะมีปียี่สิบปียี่สิบเอ็ด มีปียี่สิบปียี่ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะชุดนี้ไม่ได้ดูปียี่สิบปียี่สิบเอ็ดนะคะคัดปีให้ด้วยนะคะดอกแน่นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะแล้วก็มาดูด้านหลังค่ะนี่สำหรับมือสอง แปดจุดห้า เราก็มีค่ะนะคะมือสอง อาร์ อี สามสิบนะคะยางสองสี่ห้าสี่ห้าสี่เส้นนะคะยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะชุดนี้ราคาหลักพันเลยอันนี้เป็นล้อมือสองยางมือสองเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาท แม็ก อาร์ อี สามสิบนะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ล้อก้านยก เอส ยู วี นะคะ ยางดีเซนติ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เป็นล้อสีเข้มๆเลยค่ะนะคะ ยางดีซิตินะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดงาน เจ พี นะคะ ฝาดุมแถมสี่ล้อเลย สีม่วงนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ลายใบพัดนะคะ ราคาชุดนี้เพียง เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ออฟลึกๆสวยๆเลย ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ได้ยางแก้มขาว ฮีโร่ อาร์ วัน วัน นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกแน่นๆนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ใส่ลูกกระบะหกรูตัวสูงนะคะ แล้วก็มีเวลออฟลึก ห้า รูหลักพันค่ะ ได้ออฟลึกด้วย ยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ออฟลึกล้อเงาๆเลยนะคะ ไร้รอยนะคะ อันนี้ก็คือคราบน้ำนะคะ ฝนตกนะคะ นี่เลยนะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ ค่ะ ยางนะคะ ห้ารู ใส่รถกระบะ ห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ราคาหลักพันนะคะ เวลชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลย แล้วก็สำหรับใครอยากได้สเปคล้อกว้าง เก้าจุดห้า ทั้งสี่ลูกนะคะ เราก็มีนะคะ แม็กเวลกว้าง เก้าจุดห้า ทั้งสี่วงเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ยางใช้กันยาวๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ดอกแน่นๆค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในเราก็ยังพอมีอีกนะคะ อันนี้คือถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ที อี สามเจ็ด นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีสายเก๋งนะคะ รถเก๋งราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท มีสองชุดให้เลือกนะคะ รถเก๋งสี่รูร้อยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ทั้งสองชุดเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าก็จะบอกว่ามาทีไรมืดทุกทีนะคะ ขอ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าจัดถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ก็รีบเตรียมกันสุดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ แอดด้วยเบอร์โทรนะคะ เบอร์ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ นี่เลยค่ะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ใครอยากจะมาดูมาชมของได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ปักพิมพ์ Google นะคะว่าคูณลูนยางแตกเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าคูณลูนยางแตกพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูพูนลูนยางแตกนะคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ส่วนต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ หลายคนบอกโอ้มีค่าส่งอีกเหรอนะคะ คือต้องขออภัยจริง ๆนะคะ เพราะว่าเราเราได้มาแล้วเราก็บวกไม่เยอะนะคะ เราต้องขอค่าส่งหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็โดนค่าส่งนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนใครนะคะอยากจะมา turn ล้อ ใครมีล้อเดิม อยากจะมา turn เปลี่ยนเป็นล้อแต่ง ใครมีล้อแต่งอยากจะ turn เปลี่ยนลายนะคะ เรารับ turn ล้อทุกสภาพนะคะ ราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ถ้าลูกค้าเอาล้อมา turn นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ มาดูมาชมกันได้นะคะ ที่หน้าร้านหรือจะมาลองเทียบก่อนได้เลยนะคะ ร้านพูลุนยางแตกค่ะลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ